มาสูงกูก็กูเจ้าค่ะมาสูงค่ะเมื่อในเขาย้อนกระว่านับย้ำกุงพระเป็นเจ้ากุงตราต่อเจ้ากุงสังขาต่อเจ้ากุงศาสมาเจ้าเกจูกุงปอกุงเมเจ้าเกจูย้อนนับย้ำปึงเองเกลีกุงเจ้าทอดเจ้าเมียดผีลีผีทอดผีเมียดกูเจ้ากูป้าเจ้าขุนผีนางผีดังเซงย้อนปึงอิงเกลีขุนผีนางผีและเจ้าปู่เจ้านายเขาเจ้ายิ่งเจ้าใจเขาอันเป็นเจ้ามหาปัคคราชามหาศิละปัคคราชา <coughs> เจ้าเสือสามเจ้าเจ้าเสือเจ้าเสือเผือกเมื่อในไหลย้อนอาข้างกูเจ้ากูป้ากูเจ้ากูก็กูคนผู้ถ่อมยินดังเซงขะย้อนอาข้างและย้อนกระวะไว้สาปู่จอกันโตกูเจ้ากูป้าย้อนนับย้ำกูเจ้ากูป้าย้อนเหมื่อสูงตั้งเซงขาไลหันปับเจ้าลุงขุนมหาเจ้าปะเทาปืนเมืองเจ้าลุงขุนมหาแต้มไว้ไลอ่านแมนปืนเจ้าเสือเผือกปืนเสือเผือกแลกนเคอไตนะครับปืนเจ้าเสือเผือกแลกนเคอไตไลอ่านไลอ่านเย้าสามปับปับที่หนึ่งไลอ่านตีลุงเจเรทุนอยู่ที่วันหวยไข่อันนี้ก็ไลอ่านเย้ากว่าเย้าไลอ่านปืนเจ้าแสงเมืองแต่ไม่ปืนเจ้าเสือเผือกก็เลยอ่านกว่าเย้ากำในชมันยาเจ้าชานันตาวมจ้องหมอกใหม่นันตาศิรินันตาวมนะเขาเจ้าเอาปั๊บปืนเจ้าเสือเผือกปันข้าวเลยอ่านก็เลยว่าปืนเจ้าเสือเผือกเป็นอันอ่านเย้าก็ลีโหมลีจมอ่ำสุดอ่ำเสียงได้กำในเขาเลยอ่านปืนเจ้าเสือเผือกอันเจ้าลุงขุนมหาแต้มไว้ในก็เป็นอันลีอ้ามลียองยอลีเอากุ่งเอาหมุนและเขาก็ก็เปว่าป้าเฮาเกนะแต่เตเจโหก้นเฮาก็เจไรคนเมืองใต้มีสิบสี่ล้านก็อ่าป้าพ่อขาในออกมาหนึ่งเหงสองเหงก็มันก็เจกันเลยมันเลยหันกันกูก็กูก้นเมื่อในเขาก็อ่านหลายหลายเปลี่ยนหลายหลายรอบอ่านกะอ่านมาก็เนื้อเจอ ว่นถึงเจอถึงพ่อแม่พี่น้องเฮา มังก็เจิญเปิ้นไลอ่านยอก็เขาก็ย้อนกันต่อค่ะ อำเลยว่าคำนาคำตาค่ะเนาะย้อนกันต่อค่ะ ก้อยก็เจออำไปไลอ่านเจิมไปไลยินในก็ เขาเตอ่านเนปืนกนเคอไตแล เจ้าเสือเผือกเจ้าเสือเผือก และกนเคอไต ขัดเตเริ่ม ต้นเตโหนาปับแต่ไม่ว่า สาธุค่ะสาธุสาธุ เสียตุสัพพะมังคลัม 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 สาธุ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังกัสสามิ ธัมมังสรณังกัสสามิ สังฆังสรณังกัสสามิ เทวาสรณังกัสสามิ สาธุสาธุสาธุค่ะ ปืน กวนเจอเคอไตแลเสือเผือก ตอนที่หนึ่ง สรสะ สิบหกตึง อุบเมือง แม่งกันนั่ง ไตเฮ็ดขุนอุบเปิงเนอคา แปดนาผ้ายำพุง เฮอมีลูกเต็มวาน เฮอมีหลานเต็มเมืองเฮอมีเจ้อใหญ่ เย้าคือหลง หมอปกป้องจอยกันเฮิง การมักมีหลีกูเมือง พุ่งไต้ใหญ่การไต้เฮิง สืบจอยเพ เจ้อคือสาย เพนำไหลเตจึง ตั้งหมอกัดแขนของ เพหงอ่องแสนตั้ง อันนี้เป็นกำฮอ ตีความนำมัน ตอนที่หนึ่งค่ะ คาเตย้อนข้างอ่านสามเปลี่ยนเพราะว่าอันนี้เจ้าลุงคุณมหาว่าให้เอาฮอ เอาฮอปันลูกปันลานมือเพิ่นมากันต่อ เป็นมังคลาลีนะครับ สรสะสิบหกเติง อุบเมืองแม่งกันนั่ง ไต้เฮ็ดขุนอุบเปิงเนอคา แปดนาผ้ายำพุง เฮอมีลูกเต็มบ้านเฮอมีหลานเต็มเมือง เฮอมีเจ้อเคอใหญ่ เย้าคือหลง หมอปกปอง จอยกันเฮิง การมักมีหลีกูเมือง พุงไต้ใหญ่การไต้เฮิง สืบจอยเพเจอคือสาย เพนำลายเตจึง ตั้งหมอกัดแขนของ เพ หงอ่องแสนตั้งโซลาซาสิบเติง โซลาซาสิบหกเติง โซลาซาสิบหกเติง อุบเมืองแม่งกันนัง ไต้เฮ็ดขุนอุบเปิงเนื้อคา แปดนาผ้ายำพุง เฮามีลูกเต็มวาน เฮามีหลานเต็มเมือง เฮามีเจ้อเคอใหญ่เย้าเคอหลง หมอปกปองจอยกันเฮิง การมักมีหลีกูเมือง พุงไต้ใหญ่การไต้เฮิง สืบจอยเพเจอเคอสาย เพนำไหลเตจึง ตั้งหมอกัดแขนของ เพหงอ่องแสนตั้ง โซลาซาสิบหกตึงเนี่ยเนี่ยโซลาซาสิบหกในมันป่องกามปาลีค่ะ โซลาซาก็เป็นความเนื้อปีต่างเฮาค่ะป่องว่าสิบหกนั่นค่ะ คุณหอคำเฮา ไล่ขึ้นเป็นเจ้าหอคำ คุณหอคำเสือเผือกนี่ค่ะนะเจ้าเสือเผือกเนี่ย เมื่อเจ้าไล่ขึ้นเป็นหอคำนั่นอาศักเจ้าเลยสิบหก สั่งเลยเต็มว่าโซลาซาสิบหกตึงนะครับ อันในปับมันก็ข้าอ่านเย้ากะก็ พออ่านทั้งหมดก็ เลยตีป๋องว่า โซลาซาเนี่ย ป๋องว่าสิบหก เมื่ออาศักเจ้าเสือเผือกขึ้นเลยเป็นหอคำนั้นอาศักสิบหกปีนะครับเนาะ ความปืนเฮาเมื่อก่อน ปอเตปันพรลูก พรหลาน ตะเปตะปาน ลูกหลานมาปู่จอกันต่อ ในเลือนหา ในปีใหม่สร้างจาน อำนั้นก็เลือนสิบเอ็ดมน ขึ้นหอเหม่อเฮิรนเหม่อ วันอันซ่อนมิง กบกู โผเม เอากันเหม่อเหม่อ อำนั้นก็ วันเกิด ลูกยิงลูกใจ วันมังกลากูลองลอง ก้นเท่าไต้เฮา เอาอันในห่อปันลูกหลาน เตโหตี มาตาเสขา อันในเป็น กามเปิดผุยโหตี ก้นเท่ากูปอกสืบมังกลาปันป้อน ห่อปันพร กูเมียวเมียว ก็ เตสละสะสิบหกตึง เย้าจังก้อยห่อต่างเมียวขาออในเป็นศึกปืนมีมาเต็มเมื่อ สางก่อผ้าลากก่อเมือง เมื่อป่นมาเป็น เหงปีหมื่นปีล้านปีป่นมาค่ะ เสือเผือกอันว่านั่น ตั้งเจอเคอไตเฮา มันกับไก่เกี่ยวข้องกันเจิ้งหือ กาก่อนมา กาก่อนอ่อนป่นมาพี่น้องไต้ กำพองยุ่มยำว่าเสือเผือกใน เป็นโจ ลาจ้าโจ เป็นปาราณสี เมืองปาราณสีเมืองกปิลวัต เมืองสวัสดี เมืองตะกะเติง เมืองตะกะโส ในเมืองหลงเจอใน มีไตอยู่เศร้า ไว้กูตีกูเมืองขา เมืองยาจักโจเมืองเวชาลีและเมืองกอสัมพีเป็นเมืองไต้ เจอเมื่อมื่นชื่นก่อนขาในเมืองเจอในพี่น้องไต้เฮาอยู่ไว้ มีตั้งหนำ ตั้งหลายขา เมืองกอสัมพี เป็นเมืองเจ้าหอคำไต้ อันเจ้าขุนแสง อุ้มติ่ง เจ้าขนเจ้าขุนแสงอุ้มติ่งนั่งค่ะอ๋อ เจ้าขุนแสงอุ้มติ่งอันขี่จ้าง เส อุ้มติ่งไว้นั่นค่ะเลยว่าเจ้าขุนแสงอุ้มติ่งในค่ะอ๋อ เจ้าในเป็นขุนหอคำ อุบ เมืองก็จำปี เมืองเวชาลีเมืองนั่นเป็น เมืองอาหมเมืองอาสัมยามเดียวในค่ะ เมื่อก่อนเมื่อมื่นซื่นก่อนเปิ้นห้องว่าเมืองเวชาลี ในค่ะอ๋อเมื่อเดียวเป็นมาเมืองใต้อาหม เมืองใต้อาสัมเมืองใต้อาหมยามเดียวในขายาว เมื่อปานเจ้าลงเสือขันผ้า เมื่อปานเจ้าหอแสง หอคำลงเสือขันผ้าพองงำเมืองเมา เมื่อนั่น เมืองแสนหวี จำน้องใจเจ้าอุบไว้ มันเจ้าจังใจน้องใจมันเจ้าเจ้าสามลงผ้า กว่า ตึก เมือง อาชัมอาหม เมืองเวชาลี ก้อยกะอ่ำถึงได้ตึกก็ป้อกะฮอดก็ โฮมป้องกันได้ดีๆเป็นมา เมืองไต้เฮา อยู่เตอ อูหมุนเงาเจ้าสามลงพระ เตเมื่อนั่นถึงมายามเหลียวค่ะอ๋อ เมื่อเหลียวยังตึกห้องเมืองเวชาลีในก็มีอยู่ค่ะ หมายต้อง จือจึงเมืองเจอในเมื่อเหลียว มีในเมืองอินเดียปุ่นค่ะอ๋อ ไว้หลังเจ้าจักรวเตห้องเจ้าคุณหลงสมตะพ้องงำลืมลินกำผาสิบเอ็ดสิบเสียปานขุนเจ้านั่นสุดไว้กะเป็นมาเมืองปฏิเสเลตเมืองเอกเลตขุนย่อยปุดแต้นกันพ้องงำเมืองปาราณสีตั้งหึงมันมีกว่าสองแสนห้าหมื่นสองเฮงห้าปากสิบหกสิบหกปลายห้าขุนก่อนขุนสิบขุนปานหนึ่งเย้าปานหนึ่งถึงมาปานขุนหลงอุกกะกะเลดนางหอคำพองยามหนังไหนเจ้ามหาสักกะเลดก็เมื่อนั่นปีจีก็ไปมีปีคเลียดไปมีคุณหลงเขาเจ้าเจ้าในก็ไปได้มักมันปีมาแล้วในปีอำไรเต็มไว้เจ้าคุณหลงคุณอุกกะกะเลียดในเป็นเจ้าหอคำมีเมหาก็เมก็ที่หนึ่งชื่อห้องว่านางหัตถาเมก็ที่สองชื่อว่าเจ้านางจิตตะเมก็ที่สามชื่อว่าเจ้านางจันตุเมก็ที่สี่ชื่อว่าเจ้านางสาลินีเมก็ที่ห้าชื่อว่าเจ้านางวิชาเมเงานางจุ่มนางเมืองนางหัตถานีเนี่ยมีลูกใจหนึ่งและมีลูกหญิงหนึ่งลูกหญิงชื่อว่านางปิยะลูกใจชื่อว่าเจ้าใจอากะมุขะนางสุปิยะมีลูกใจกะละกันตุและหานางเจ้านางนันตะมีลูกใจเจ้าใจหัตถิมะนางวสีตามีเจ้าใจสีนาสุละนางวิจิตตเสนา นางเมืองก็หมายสองนางเมืองจิตตะสมีลูกใจก็หนึ่งได้ชื่อเจ้าใจจันตุนายเยาจุ่มนางเมืองนางหัตถะนอนเพเสคุณหลงอุกกะกะเลียดสั่งเอานางจิตตะบุตรเฮดนางจุ่มนางจุ่มเมืองเมื่อปอกหนึ่งเจ้าคุณหลงอุกกะเป็นเจ็บตีโหเมมือเหมือนเจ็บโหเหลินมันเจ้าคบหนองกินอ่ำหวานนอนป้อมรับพอถึงมือขึ้นมันเจ็บขึ้น เมื่อเจ้าคุณหลงเจ็บหนา ปอคังอื้ออื้อแล นางเมือง จังเอา โหเมมือเจ็บลงนั่น อมไว้ เพราะว่าอมไว้โหเมมือเจ็บนั่น ในศพก้นเฮาอุ่นแลอายศพอุ่นนั่น เฮ็ดให้เจ็บนั่นยอมลงเส เยี่ยนไหลเสคุณลงก่อนนอนรับกะ เมื่อหนังนั้น เมื่อย่ำคุณหลง นอนรับก่อนนั่น ก็เปิดน้องสุกเย้าแล น้องนั่นไหลแตกใส่ในศพ นาง จิตตาเย้า นางจิตตาเตลุกถ่มแปดกอโกเจ้าคุณลงตื่นแลอำฮัดลุก กันอื่นเอาน้องเจ็บหลงลงกะในข้อตั้งเซ็งเสียเย้า คุณลงตื่นมาหู้ว่า เจ็บมันแค้นกว่า ก็เปิ้งเจิ้งหือก็เปิดเจิ้งหือ ปงถามหนังไหน นางเมืองขึ้นต่างเล่าในว่า เปิงเป็น ลองไล่ อื่นเอาน้องลงกะในต้อง กำนั้นเจ้าขุนหลงยินจมเฉลอามว่า เมื่อนาง จางเป็นก้นเจอหลี ฮัก เขาเจ้าหลีเต้นอ เกจูเมื่อนางไหน เขาเจ้า ยินดีตีเตตอบกงเกจู หลู่ไลเปิงเลอก็ย้อนเอาตา ไว้เสพันธะโคของขุนเมือง สืบโจกึกหอคำนั่นเจ้าเก่าตักบอย ปันสู้ปันลับ ว่าหนังในเย้า ย้อนไหน ความทุงจังมีไว้ว่า ตั้งหักใน มือตึกหัก มือตึกเหลือตึกไม่ ตั้งหักใน จาง ลาดพิษ ลาดป้นจางเป็นเพ ตั้งไม่ขึ้น ความเจอในจังมีตี ปัญสติ ป้วนขอบว่า นางจิตตะขึ้นเราว่า เจ้าเนื้อโหติคะ เมียวอัน อ่ำปันไลนั่นขานาง ย้อนไลต้องปั่นใหญ่ๆนำน้ำอย่าปีปงกามเสกำขา มันนางเตจางปันตุกขะตีมันนางหลายๆก้อย วายเสเอาน้ำตา มันยืมหยด ลงมาอยู่เยา มันนางก็ ตัดอ่อนวอนว่า อ่ำปันใดเจอนั้นลองเจออ่ำปันใดนั่นอย่าไปลาดเสกำขา กำนั้นเจ้าขุนหลงก็ป้อไหลยินเสียงอ่อนวอนเรา ขึ้น เปิงหนังนั้นก็ หนึ่งแค้นเต็มใจคุณลงแทงเสจังปงกำว่า นางเอ้ย ลือเสโคกึกข้างหอต่างเปิงเตะอ่ำ อ่ำปันไลมันอ่ำมี เจอโคในวางหอตั้งเสียงใน ว่าหนังในเย้า กำนั่น หนังอันมายานางยิงห่างแฮนไว้ นั่นก็ ไล่เข้าล็อกมันเย้า มันนางจังกอดนม ตินเจ้าคุณดงเสียเย้าขึ้นดัดว่า ต่างเนื้อโหเจ้าเกจูดีคะ ต่างเจ้อต่างเปิงอันคานัง เมาคาไลสังคะ คานังย้อนเอา ย้อนชูเหอลูกใจเจ้าเฮา เจ้าจันตุไล่ขึ้นเป็น เจ้า อุปราชาเป็นเจ้าแก่เมือง สืบปุด อาญายาทู อาญาธานันตะละเป็นเจ้าหอคำเปิงเหลวก้อยขา เราหลัดหนังในเย้า เพราะว่าคุณหลง ไหลยินความหนังไหน เป็น หมักปมล้มลงแลนขึ้น อึดกับเฉอหมักโหเจอเจ้าหอคำ เมืองห่างพอรับสิ่งกว่ากำเดียวเย้าคุณหลงจังขึ้นตั้งสติ ขึ้น ไว้เจอลีลีเฉลเย้าต้องปั่นมันนางว่านางเอ้ยลองในมันเหม่อมันเหมาเจอ มูลธรรมตะ ปีแล มันอ่ำเจอ ธรรมตาปีหลงมันเป็นไผ่เนื้อยังมีแทงนางสีนางแทงก่อน น้องคำปี อ่ำจาง ก็เปิดเจอนั้นความย้อนชูนางในเฮาค่ายย้อนเอาต่างเมียวเสกำย้อนเอาซักเปิงตาคาไรเปิงเลยก็ตักปันอยู่ ลองในเตะต้องปั่นใหญ่ๆนำนำค่ะวันอ่าย้อนต้องปั่นใหญ่ๆนำนำเสกำวันหนังในเย้า เขาไล่มาโหใจเฮาก็ตักปันได้อยู่ก้อยกะอย่าไปย้อนเอาลองในวันในเย้า นางจิตตะหมบไว้เสียเย้าขึ้น ซื่อตัวลูกมา ต่างเล่าว่าเจ้าเนโหติคา อาเมวขุนอยู่เลยเสจจะ กติ เจมเจ้าข้านางก็เล่าลาดอยู่ เมียวอ่ำปันไล อย่าปีปงกามออกมา เมื่อเจ้าเฮาปงเย้าเจ้าเฮาลืมเย้าหือ จังว่าเจ้าเฮาไล ปันไลอยู่ในจังย้อน กำในซ้ำว่าอ่ำปันไล จองยังถูกแมนจอมพิงเปิงเจ้าจอมคุณอยู่คาฮา ၵူၼ်းမိူင်းႁႂ်ႈမီးၵတိ ၵူၼ်းမိူင်းႁႂ်ႈမီးသိၼ် ၶုၼ်ႁႂ်ႈမီးၵတိ ၼႆဢမ်ႇၶႃႈႁိုဝ်လႃႇၸဝ်ႈပီႈ။ ၸဝ်ႈၶုၼ်လူင် ၶိုၼ်းတဵတ်ႇယဵၼ်ၵႂႃႇသေ ဢဝ်မိုဝ်းတၢင်ႇၼႃႈၽၢၵ်ႇ ႁိူဝ်ႇပေႃးၸိုမ်းယွႆႉဢွၵ်ႇမႃး ၵတ်းသၢၼ်ႈတင်းတူဝ် လိူဝ်သေ ႁူဝ်မႄႈမိုဝ်းၸဵပ်းၼၼ်ႉ ႁၢႆၵႂႃႇ ၵတ်းလိူဝ်ၼၼ်ႉၵွၼ်ႇယဝ်ႉ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ၵမ်းၼႆႉသိုပ်ႇတွၼ်ႈထီႉၼိုင်ႈၶႃႈၼႃႇ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈတွင်ႈၵွႆႈသိုပ်ႇတွၼ်ႈထီႉသွင်။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ပိုၼ်းၸဝ်ႈသိူဝ်ၽိူၵ်ႇ ပဵၼ်တွၼ်ႈ ပဵၼ်တွၼ်ႈဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၶႅမ်ႉတႄႉတႄႉၶႃႈ။ ၵူၼ်းမိူင်းယူႇလူၺ်ႈသိၼ် ၶုၼ်ယူႇလူၺ်ႈၵတိ သဵတ်ႈၸႃႇၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵႃႈၼႆႉၵွၼ်ႇၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ယွၼ်းသူးပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် ပိုတ်ႇထွမ်ႇထႅင်ႈတွၼ်ႈတၢင်းၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။